ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิดระบาดเนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ยผม มองว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับเทศบาลอบตอบจเนี่ยมีส่วนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากที่สุดเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดแล้วก็มีเครื่องมือมีคนมีอุปกรณ์มีเครื่องมือครบถ้วนในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการป้องกันในการเฝ้าระวังในการดูแลในการ เยียวยานะครับพี่น้องประชาชนในขณะเดียวกันหากพื้นที่นะครับเยียวยาแล้วเนี่ยดูแลพี่น้องประชาชนแล้วยังมีเวลาว่างในช่วงโควิดเนี่ยสามารถที่จะพัฒนา ในพื้นที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมติดตามการทำงานของนายกเทศมนตรีใหม่คนหนึ่งน่าสนใจมากท่านผู้ฟัง นายกเทศมนตรีอายุสี่สิบปีเด็กหนุ่มยังโสดนะครับเป็นนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนคร ตั้งแต่วันแรกที่กกต.รับรองประกาศรับรองนายกเทศมนตรีคนนี้ทำงานทุกวัน ไม่หยุดเลย ลงพื้นที่พัฒนาลงพื้นที่ไปดูไปลุยแล้วก็ทำทันทีนะครับทำทันทีเห็นผลทันทีก่อนทำหลังทำเห็นการพัฒนาขึ้นมาอย่างชัดเจนทันทีขั้นแรกที่ลงทำที่ผมสนใจก็คือเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมพัฒนาถนนหนทางพัฒนา น้ำเสียคูคลองนะครับและที่สำคัญประกาศชัดว่าเข้ามาเป็น นักการเมืองเข้ามาทำงานพี่น้องประชาชนเลือกเข้ามาเนี่ยต้องมารับใช้ประชาชน ไม่ใช่มาขู่ไม่ใช่มาเอารัดเอาเปรียบไม่ใช่มาแสวงหาช่องทางหาผลประโยชน์แต่ต้องมารับใช้ประชาชนมาบริการประชาชนอาสาเข้ามาแล้วต้องมารับใช้นะครับ นายก ชื่อนายกองจันสว่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเคยเป็นรองนายกอบจสงขลาด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ของจังหวัดสงขลาอายุสี่สิบปีนะครับนายกเมืองสิงหนครนะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับ คุณวิชาญครับ
ครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับที่ สมความตั้งใจได้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครเข้ามาถึงสิ่งแรกที่พี่เห็นคือทำงานทุกวัน ไม่เคยนั่งในห้องทำงานเพิ่งเห็นภาพเมื่อวานได้นั่งในห้องทำงานวันแรกแต่ว่าก่อนหน้านั้นลุยลงทำงานทุกวันเลย ประกาศให้พี่น้องประชาชนติดตามรายการได้ฟังหน่อยว่าได้เป็นนายกสิงหนครแล้วเนี่ย เจตนารมณ์ความตั้งใจอยากจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่เล่าให้ฟังหน่อยครับเชิญครับ
ครับก็ก็ต้องขอขอบคุณคุณวิชาญก่อนนะครับในเรื่องเมื่อกี้ที่ที่แสดงความยินดีกับผมครับผมก็หลังจากวันที่ยี่สิบแปด มีนาครับหลังจากได้รับการเลือกตั้งครับก็ก็ผลผลก็ออกมาเป็นเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับก็ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับที่ที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาทำงานแล้วก็เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับยี่สิบเจ็ดเมษายนก็กกตก็ได้รับรองแต่ก่อนหน้านั้นก็ผมก็ได้ลงพื้นที่อยู่แล้วครับลงพื้นที่ดูพื้นที่ เพราะว่าตอนการเดินหาเสียงที่ผ่านมาเนี่ยครับตอนลงพื้นที่ผมก็เดินไปเกือบทุกบ้านผมคิดว่าลงพื้นที่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ผมได้ทำบันทึกและก็ได้ทำข้อมูล ปัญหาต่างๆไว้อยู่แล้วครับผมจะมีทีมงานมีทั้งถ่ายรูปมีทั้งขอเบอร์โทรไว้แล้วก็มีบันทึกว่ามีปัญหาอะไรครับหลังจากที่กกตรับรองก็สามารถแก้ได้ทันทีนะครับก็เหมือนเหมือนที่ที่พี่วิชาญได้ได้ติดตามเนี่ยครับสิ่งปัญหาปัญหาสิ่งสิ่งที่ผมพูดตั้งแต่ตอนแรกเป็นนโยบายในการหาเสียงนะครับว่าผมอยากจะทำสิ่งที่มันง่ายๆก่อนที่ที่ทำได้ทันทีครับเหมือนที่ที่เห็นนะครับก็เป็นเรื่องขยะ เรื่องต้นไม้บุกลุกล้ำถนนนะครับ แล้วก็เรื่องเรื่องพวกคูน้ำอะไรพวกนี้ครับผมคิดว่าเรื่องสาธารณูปโภคแล้วก็เรื่องเรื่องเส้นทางการจราจรอะไรพวกนี้ครับมันเป็นส่วนที่สำคัญและสามารถที่พัฒนาได้ง่าย แค่แค่ใช้เครื่องจักรที่เรามีอยู่และก็ทำได้ทันทีครับพี่
อืมนะครับ ภาพที่เห็นเนี่ยคือพัฒนาถนนแล้วก็เอาภาพมาให้พี่น้องประชาชนได้ดูว่าก่อนพัฒนาเราก็เห็นความรกรุงรังกิ่งต้นไม้เต็มถนนหมดแต่ว่าในเวลาวันเดียวเนี่ยพอเราระดมคนระดมเครื่องจักรลงไปพัฒนาไปไถไปตัดต้นไม้ไปตกแต่งถนนในสิงหนครก็สวยขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อวานเห็นภาพไปเดินดู คูคูน้ำที่สกปรกน้ำเน่าน้ำเสียอยู่ยังไม่ได้รับการพัฒนาแต่จะรับการพัฒนาให้เห็นภาพหน้าหลังเนี่ยเจตนาอย่างไรที่นำภาพออกมาเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นถึงการพัฒนาจะได้มีส่วนร่วมเราเราคิดอย่างไรครับ
คือคือในความตั้งใจในในในแนวคิดที่ที่ผมจะเข้ามาทำงานเนี่ยครับผมอยากจะเน้นเรื่องการบูรณาการนะครับผมคิดว่า เทศบาลครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับมีมีทั้งพี่ใหญ่ พี่รองมีทั้งอบจ. แล้วก็มีมีทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับผมผมก็ได้คุยคุยคุยกันทั้งทั้งทุกส่วนแล้วครับเพราะว่าก่อนวันที่รับตำแหน่งผมได้ไปเยี่ยมทุกท่านเลยครับแล้วก็ได้คุยกันในเรื่องนี้ส่วนในเรื่องของที่การลงพื้นที่เนี่ยครับผมผมอยากจะไปคุยกับชาวบ้านเพราะผมคิดว่าปัญหาของชาวบ้านเนี่ยครับหรือว่าในแนวทางการปฏิบัติหรือว่าทิศทางของน้ำในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยครับ ชาวบ้านคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยครับจะรู้ดีมากและผมก็ลงพื้นที่เพื่อจะไปคุยกับเขาและก็จะได้กำหนดเป็นแนวทางเมื่อวานขออนุญาตเอ่ยนามได้คุยกับท่านนายกอบจท่านนายกอบจบอกว่าถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะขอแผนที่ทั้งหมด แล้วก็มานั่งคุยกันเรื่องน้ำเพราะท่านท่านมีมีความชำนาญในเรื่องน้ำผมคิดว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ที่จะได้ปรึกษาท่านได้ได้ได้แนวคิดแล้วก็ได้ทำงานแบบร่วมกันแบบบูรณาการนะครับในส่วนนี้
ครับครับประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับท่านนายก เข้ามาถึงประกาศเลยบอกว่า เข้ามาเป็นนักการเมืองเข้ามาอาสามารับใช้พี่น้องประชาชนเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยต้องมาเป็นผู้รับใช้ไม่ใช่มาเป็นนายของชาวบ้านทำไมจึงจึงประกาศออกมาอย่างนี้ ตั้งใจที่อยากพาทีมบริการประชาชนอย่างไรให้ประชาชนรู้ว่าพวกทีมของท่านนายกเนี่ยเข้ามาเพื่อรับใช้ไม่ใช่เข้ามาเพื่อเป็นนายคิดยังไงฮะ
คือในในส่วนในแนวแนวคิดหรือว่าแนวทางการทำงานของผมเนี่ยครับผมหลักๆที่ที่ผมคิดว่าสิ่งแรกที่ผมเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีผมต้องปรับทัศนคติของผู้ร่วมงานก่อนหนึ่งปรับทัศนคติของผมสองปรับทัศนคติของผู้ผู้บริหารสามผู้ที่จะเป็นทีมของผมเนี่ยครับหนึ่งต้องปรับทัศนคติเขาก่อน ถ้าเกิดปรับทัศนคติได้ผมคิดว่าก็จะเดินต่อไปได้ครับก็ผมก็ก็เลยเลยประกาศออกมามีสองเรื่องครับที่ผมประกาศที่ที่ที่ต้องทำแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่ผมจะต้องเคร่งครัดในในทางปฏิบัติหนึ่ง ผมก็จะประกาศมาว่า เรามาเนี่ยมามาเป็นมาเป็นผู้ผู้ผู้ดูแลนะครับไม่ใช่มาเป็นมาเป็นเจ้านายเพราะผมเคยได้ยินมาหลายๆส่วนนะครับหลายๆครั้งหลายๆพื้นที่ เวลาชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยครับ เวลาไปขอความช่วยเหลือเนี่ยครับบางทีพูดจาไม่ดีกับชาวบ้าน อาจจะเป็นเรื่อง ยกตัวอย่างไฟไหม้แบบนี้ครับยกตัวอย่างไฟไหม้เวลาชาวบ้านโทรไปโทรไปบ่อยๆโทรบอกว่ารีบมารีบมาบางครั้งอาจจะมีคำพูดออกมาแบบจะให้ขี่เครื่องบินไปเหรอ จะรีบเอายังไงอ่ะอะไรแบบเนี้ยคือคือคำพูดแต่ผมก็จะไม่บอกนะครับว่าที่ไหนผมก็พอรับทราบข่าวมาบ้าง นี่ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็การที่จะไปบริการประชาชนบางที ประชาชนเนี่ยครับเขาไม่ได้รู้ระเบียบเขาไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เข้าใจเหมือนกับเราครับ เวลาจะไปถามเขาอาจจะต้องถามเยอะหน่อยผมคิดว่าในส่วนเนี้ยการทำงานของผมผมจะต้องปรับทัศนคติของพนักงานและก็ข้าราชการในการบริการประชาชนนี่คือส่วนแรกส่วนที่สองส่วนที่สองก็จะย้อนไปบวกกับข้อหนึ่งเนี่ยครับผมคิดว่า
ครับ
ผมตั้งใจไว้ว่าปัญหา ทุกปัญหาต้องมีคำตอบ นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยครับ ชาวบ้านถามมาพี่น้องประชาชนเดือดร้อนแจ้งแจ้งมาว่าตรงนี้เดือดร้อนตรงนี้ทำได้อะไรแบบนี้ครับบางคนก็จะเงียบไปบางคนก็ไม่ตอบเลี่ยงที่จะหายอะไรแบบนี้ครับผมก็เลยไปในส่วนที่สองเนี่ยครับผมเลยประกาศว่าการทำงานของผมไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือสมาชิกสภาเทศบาลหรือข้าราชการทุกปัญหาต้องมีคำตอบคำตอบคำตอบของผมนี่คือไม่ใช่ว่าคำตอบ ขอแล้วต้องได้ อาจจะไม่ได้ก็ได้แต่จะต้องมีคำตอบว่ามีเหตุผลอะไรที่ไม่ได้ มีขั้นตอนหรือกระบวนการยังไงที่จะต้องบอกเข้าไปต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ต้องรองบประมาณแบบไหนบางผมคิดว่าส่วนนี้ครับถ้าเกิดเราสามารถทำความเข้าใจกับชาวบ้านได้ไปเรื่อยๆนี่ครับ การการอยู่ร่วมกันระหว่างระหว่างผู้บริหารท้องถิ่นข้าราชการแล้วก็ประชาชนเนี่ยครับจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นถ้าเกิดเขา ไม่เข้าใจในมุมของเราเนี่ยครับในมุมการบริหารเนี่ยครับก็จะไปตั้งกลุ่มกันจะจะไปโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าว่าเออไม่ทำอะไรไม่ช่วยเหลือไม่ให้ความสำคัญอะไรแบบนี้ครับผมคิดว่าในส่วนเนี้ย เราจะต้องเป็นผู้ที่ชี้แจงเขาเพราะเราเรารู้ระเบียบเรารู้วิธีการเรารู้กระตัวกระบวนการและเรารู้ขั้นตอนเนี่ยครับแต่เราขาดความเขาเรียกว่าขาดการความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยครับผมคิดว่าต่อไปผมจะพยายามทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนี่ครับไม่ว่าใครจะขอเรื่องอะไรมาทำได้หรือไม่ได้ต้องมีคำตอบต้องมีคำอธิบายให้เขาเนี่ยครับเป็นสองแนวทางหลักที่ผมคิดว่าในแนวทางในการทำงานของผมครับพี่
ประเด็นอีกหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยสิงหนครเป็นเมืองที่มีศักยภาพสูงมากนะครับมีเส้นทางคมนาคมสะดวกมีท่าเรือน้ำลึกมีทะเลมีทรัพยากรเยอะแยะมากมายถ้าหากว่าบริหารตามแนวทางของท่านนายกนะครับสี่ปีนี้เนี่ยสิงหนครในฝันของท่านนายกจะออกมาเป็นรูปโฉมอย่างไรท่านจะพัฒนาสิงหนครไปสู่จุดไหนในฝันที่คาดการไว้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือตามตามความตั้งใจของผมนะครับเรื่องเรื่องเรื่องเป็นเรื่องของนโยบายเร่งด่วนผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องหลักผมคิดว่าควรจะทำความสะอาดเมืองให้ได้ก่อนส่วนที่หนึ่งถนนเรื่องขยะอะไรแบบนี้ครับเวลาใครจะมาใครจะมาลงทุนอะไรแบบนี้ครับคือเขาจะเห็นถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำครับคือเป็นความใส่ใจความใส่ใจของผู้บริหารความใส่ใจของข้าราชการไม่ว่าเรื่องผมอยากจะทำเรื่องนี้ก่อนผมคิดว่าต้องต้องทำได้ครับเรื่องถนนให้รกอะไรพวกนี้ครับส่วนส่วนแล้วสิ่งที่จะตามมาคือเมื่อถนนสะอาด น้ำแล้วก็จะมาเป็นเรื่องน้ำเรื่องป้องกันน้ำให้ให้ระบบน้ำระบบน้ำโฟลว์ดีการไหลเวียนดีน้ำท่วมระบายน้ำได้ทันนี่ครับผมคิดว่าสองสองเรื่องเนี้ยก็ก็จะเป็นเรื่องนโยบายเร่งด่วนที่ผมจะต้องทำก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยมาดูกันในเรื่องของความปลอดภัยเพราะเพราะหลายคน เคยเขาจะมาสิงหานครอาจจะจะมีความกลัวบ้างพื้นที่ไม่ไม่เคยมาพื้นที่นี้อะไรแบบนี้ครับผมก็จะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยไปติดกล้อง ซี ซี ที วี ครับผมคิดว่าถ้าเกิดสามส่วนเนี่ยครับถนนสะอาดน้ำไหลดีแล้วก็รู้สึกว่าเมืองมีความปลอดภัยผมคิดว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานักลงทุนเข้ามานะครับแล้วก็จะสร้างรายได้ให้พี่น้องในชุมชนผมคิดว่าภายในสี่สี่ปีนะครับผมจะทำให้สำเร็จแล้วก็คงจะต้องขอขอความร่วมมือแล้วก็ขอช่วยพี่ด้วยครับในเรื่องของทำการประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยวเพราะในเทศบาลนี่ครับมี เรียกว่ามีทรัพยากรหรือว่ามีมูลค่าเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราอยู่ในอ่าวอยู่ในอยู่ทั้งอ่าวไทยอยู่ทั้งทะเลสาบนี่คือในเรื่องของอาหาร แล้วก็เรื่องโบราณวัตถุโบราณสถาน
ครับ
แล้วก็เรื่องวัดอะไรแบบนี้ครับ มีประวัติความเป็นมาที่ที่ยาวนานครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดขายให้เทศบาลเมืองสิงหนครได้ครับ
ครับผมให้กำลังใจนะครับนายกเมืองสิงหนครเด็กหนุ่มอายุ สี่สิบ ปีนะครับเริ่มทำงานเริ่มสตาร์ทเนี่ยสุดยอดนะครับทำงานทุกวันลุยทุกวันแล้วก็มีผลงานทุกวันให้กำลังใจครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ